เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเกม Solo Leveling ARISE นะครับก็หลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไปแบบสักพักหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับบอกเลยว่าไปติดเกมใหม่แป๊บหนึ่งและตอนนี้เราก็กลับมาเกมหลักของเราพร้อมกับกิจกรรมสมรภูมิแห่งกาลเวลาบอสตัวที่สอง Giant Arachne ซึ่งในวันนี้ครับบอสเป็นตัวที่แพ้ธาตุแสงและจะทำให้ตัวละครน้องชาของเราเนี่ยสามารถรีด damage ได้แรงยิ่งขึ้นเราจะต้องจัดทีมยังไง ทำ damage ยังไง แล้วก็ทำยังไงให้เวลาได้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปลงในส่วนของสมรภูมิแห่งกาลเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Hunter ที่เราจะต้องใช้งานกันดีกว่านะครับว่าเราจะต้องใช้ตัวละคร Hunter ตัวไหนดีในการลงนะครับสำหรับ Hunter ที่ได้เปรียบที่สุดในช่วงนี้นะครับคือนั่นก็คือในสำหรับ Hunter ที่ได้เปรียบที่สุดในช่วงนี้นะครับนั่นคือ Hunter ประเภทธาตุแสงนั่นเองเพราะว่าจะทำ damage ได้แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในธาตุแสงครับตัวเกมมีทั้งหมดสองตัวหลักๆที่เราสามารถหยิบมาใช้งานนั่นคือในส่วนของตัวละครชาแฮอินที่เป็น ดี พี เอส หลักธาตุแสงมีค่า critical แล้วก็ crit damage ที่แรงมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครครับก็คือในส่วนของตัวละครมินมยองกูซึ่งตัวนี้จะเอามาในส่วนของ sub ดี พี เอส นะครับเพราะว่าจะสามารถ buff damage แล้วก็เพิ่ม damage ให้สำหรับทีมธาตุแสงได้แรงยิ่งขึ้นในส่วนของตัวละครน้องชาครับหลักๆเลยครับคือคุณจะต้องทำค่าในส่วนของค่า critical แล้วก็ damage critical เนี่ยให้มันสูงๆครับเวลาทำ damage critical เนี่ยก็จะได้รุนแรงซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องสอดคล้องกับในส่วนของพลังโจมตีกันด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งค่าพลังยิ่งค่า crit rate หรือว่า crit damage สูงก็จริงครับแต่ skill ส่วนใหญ่ของตัวละครน้องชาครับจะอิงจากพลังโจมตีไปด้วยนะครับจะ skill แรงหรือว่าไม่แรงก็อยู่ที่ damage ในส่วนของพลังโจมตีนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับหนึ่งดาวถึงสองดาวก็คือสามารถใช้งานได้แล้วในกรณีที่เราจะลงในส่วนของสมรภูมิแห่งกาลเวลานะครับผมอ่ะผมเอาไปด้วยเลยนี่เพิ่มระดับไปหน่อยแล้วกันนะครับนี่ status เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าพลังขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวละครครับผมในส่วนของตัวละครมินมยองกูนะครับตัวนี้หลักๆคือจะเป็น ซี ศูนย์ หรือว่าหนึ่งดาวได้ก็ดีนะครับผมในกรณีที่คุณเป็น ซี ศูนย์ ครับคุณจะต้องมีในส่วนของอาวุธประจำตัวครับเพราะว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของ damage ที่สร้างได้ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาชิกปาร์ตี้ทั้งหมดครับเป็นระยะเวลา สิบหก วินาทีในกรณีที่คุณควิกมาใช้หรือว่าต่อให้คุณไม่ใช้ครับ damage ตรงนี้ก็จะเป็น buff ที่จะติดนั่นเองนะครับและที่สำคัญในกรณีที่คุณสามารถอัพดาวในส่วนของตัวละครมินมยองกูได้นะจะช่วยในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical แล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ และก็สมาชิกทีมแสงครับก็จะเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะดีมากๆแล้วก็ถ้ายิ่งดาวสูงเนี่ย status ในการเพิ่มก็จะดีแต่เอาจริงๆแล้วประมาณหนึ่งดาวก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของสอง skill นะครับในส่วนของ artifact ของตัวละครมินมยองกูเนี่ยหลักๆที่เราจะใช้ครับคุณจะต้องใช้ในส่วนของเกราะเผ่าปีศาจชั้นสูงนะครับเพราะว่า น้องชาของเรานะครับไม่ใช่ ห้า ดาวนะ คือถ้าน้องชา ห้า ดาวคุณเปลี่ยนตรงเนี้ยให้เป็นเซตเลือดได้เลย เพราะว่าจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับน้องชา แต่ถ้าน้องชาไม่ได้ ห้า ดาวครับใช้เป็นเซตในส่วนของ power gauge ดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการปล่อยเกจ ulti ในการโจมตีนั่นเองนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นในส่วนของพวก aquamarine ครับ เวลาเรา tag out นะครับหรือว่าสลับตัวละครครับเราก็จะได้รับในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอีกหนึ่งตัวละครที่เราจะต้องใช้นะครับผมนั่นคือในส่วนของตัวละครเอมมา รอเรนนะครับเอมมาที่เราจะต้องใช้หลักๆครับก็คือในส่วนของ skill ตาข่ายอันนี้เพราะว่า skill นี้ครับมีระยะเวลา cooldown แค่ แปด วินาทีแล้วก็เป็น skill ธาตุไฟ สามารถเคลียร์มอนหมู่ในช่วง wave ที่ หนึ่ง และก็ wave ที่ สอง ได้ค่อนข้างเร็วมากๆครับอันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ถ้าใช้งานได้ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะหลักๆครับ artifact ก็จะเป็นเซต basic ของตัวละครน้องเอมมาปกติเลยนะครับ wave หนึ่ง wave สองจะต้องใช้เอมมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ status หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ารู้สึกว่า damage ยังไม่เพียงพอครับคุณสามารถเปลี่ยน artifact หรือว่าอัพขั้น artifact เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันครับอยู่ที่ว่าสถานการณ์ที่คุณลงเนี่ย damage ในส่วนนี้เพียงพอหรือเปล่าในการเคลียร์ wave ที่สองนะที่เป็นบอสเล็กๆนะฮะพี่เรื่องนี้ครับก็จะเป็นเซตหลักๆที่เราจะใช้งานนะครับหลังจากนั้นครับให้ทุกคนไปในส่วนของสมรภูมิแห่งกาลเวลาเลยนะครับนี่เข้ามากดเข้าไปครับปุ๊บหลักๆสมรภูมิแห่งกาลเวลาครับที่เขาทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วินาทีครับแล้วก็ สามสิบ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะ เพราะว่าถ้าแสงจะค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็ถ้าที่เราสังเกตดูก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซตประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดลำดับตัวละครกันหน่อยละกันนะครับผมหลักๆเลย ให้เราไปดูในส่วนของอันดับต้นๆนะครับว่าเขาเรียงลำดับยังไงนะครับจะสังเกตว่าลำดับก็จะเป็นน้องเอมม่ามินแล้วก็น้องชานะครับก็คือเราจะให้ลำดับการ buff มันสอดคล้องกันนะครับเราก็จะมาจัดลำดับเนาะเอาน้องเอมม่าใส่เข้าไปครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นมินแล้วก็เป็นน้องชานะครับเวลามิน buff ปุ๊บน้องชาก็จะได้กดต่อนะครับเพราะว่าเราจะต้องกดในส่วนของ คิว ที อี ด้วยนะครับแล้วก็กด skill เพื่อเพิ่มในส่วนของ Damage Critical แล้วก็กดจัดทีมไม่ได้เลย ส่วนเงานะครับอันนี้เราต้องมาดูกันอีกทีว่าเราขาดในส่วนไหน ถ้าคุณขาดในส่วนของพลังโจมตีคุณสามารถใส่พลังโจมตีเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าคุณขาดในส่วนของอัตรา Critical คุณก็สามารถสลับมาใส่ในส่วนของอัตรา Critical ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่ว่าเราขาดในส่วนไหนนั่นเอง เมื่อเราได้ทีมที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการลงแล้วนะครับสำหรับวิธีการลงนะครับ เราจะใช้ตัวละครน้องเอมม่านะครับไปทางด้านขวาของ map เนาะโฟกัสในส่วนของแมงมุมทั้งสองตัวที่เป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆแล้วก็กดในส่วนของ skill ตะข่ายหรือว่า skill Y นะครับเพื่อทำการโจมตีมอนแบบวงกว้างเนาะถ้ารอบแรกไม่ตายอย่างน้อยเขาจะติดสถานะเผาไหม้แล้วก็จะตายเอง หลังจากนั้นครับเราจะเหลือเวลา cooldown ประมาณ สี่ วินาที ให้เพื่อนๆนะครับวิ่งไปทางด้านซ้ายของแผนที่นะครับไปอยู่ระหว่างกึ่งกลางแมงมุมสีเขียวทั้ง สองตัว และเมื่อ cooldown เสร็จครับให้ทำการกดในส่วนของ skill Y ทันทีเลย เพื่อทำการเคลียร์แมงมุมทั้งซ้ายและขวานะครับเมื่อกด skill เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆนะครับวิ่งตรงไปในจุดกึ่งกลางที่แมงมุม wave ที่ สอง จะทำการเกิดเนาะแล้วจากนั้นครับให้กด skill ต่อมานะครับ skill ที่ สอง ของตัวละครน้องเอมม่าในการแทงเข้าไป skill นี้จะเป็น skill break แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างแรง หลังจากนั้นให้กด skill ตาข่ายต่อเลยนะครับเวลา cooldown ก็จะจบพอดีเนาะหลังจากนั้นครับให้สลับตัวละครเป็นตัวละครมินบยองกูนะครับเพื่อมาในส่วนของการ buff Quick Time Event นั่นเอง หลังจาก buff เสร็จปุ๊บมาเราจะติดในส่วนของ cutscene ราชินีแม่มดนะครับพอ จบ cutscene แล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการเรียกทหารเงาออกมา และก็ทำการกด skill debuff เพิ่ม damage ของตัวละครมินมยองกู จากนั้นก็กด คิว ที อี ของตัวละครน้องชาแฮอินนะครับออกมา จากนั้นให้กด skill แทงของน้องประมาณ หก ทีนะครับรักษาเลือดให้เหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า หลอดนะครับของบอสแมงมุม จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับทำการกด ultimate ได้เลย ในส่วนนี้ครับก็มาคาดหวังแล้วว่าเราจะติด critical หรือเปล่า ถ้าติด cri ครับคุณก็จะจบได้ไวมาก แต่ถ้าคุณไม่ติด cri คุณอาจจะต้องเสียเวลาต่อนะครับหรือว่าอาจจะต้องรีรอบไปเรื่อยๆนะ ในส่วนนี้ครับผมโชคดีและติด critical พอดีนะครับ สี่แสน กว่าทำให้เราสามารถผ่านในจุดนี้ได้นะครับระยะเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด วินาทีนั่นเองนะครับผมจะทำการชะลอคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ run คลิปแบบเต็มๆว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมอันนี้คือรอบแรกที่ผมทำการลงนะ โอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำเวลาในใจแอนอารักเน่ซึ่งลงในรอบแรกนะครับผมทำเวลาได้ดีที่สุดก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด วินาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงซ้ำไปซ้ำมาหารอบที่ดีที่สุดแล้วก็จังหวะที่ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้ทำเวลาให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเอาแค่ผ่านในส่วนของรางวัลก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมก็จะมีรางวัลที่เราสามารถได้รับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็หวังว่าวิธีและก็เทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ